ได้เวลาแล้วนะคะนี่ บ่าย 3 โมงกว่าๆ บ่ได้ไปแสดง อาการก็จะแบบนี้แหละค่ะ ต้องใส่กำไลนางนะคะนี่ อุ้ย โดดปันจิงโจ้เลยค่ะบัดนี้ ดีดแล้ว ดีดแล้ว หักแท้ๆ งานี่ พ่อไปช่วยงานนะคะ ยังไม่มาเลย วันไหนไม่ได้ออกไปทำงานก็จะมีอาการอย่างนี้นะคะ ดู ดู ต้องแอบอย่างเดียวนะคะ โอ๊ย ตายแล้วว่าหักจ่อย ขากล้องหักแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเดนนะโมคนเก่ามาแล้วค่ะนี่ คนไม่อยากจะดื้อนะคะ เบิ่งเล่นแต่ละท่า มีแต่ท่าหวาดเสียวนะคะ จักเอาพลังมาแต่ไส พลังนี้เยอะที่สุดๆ เลยค่ะนี่ เล่นกับใบไม้ ไม่ยอมหันหน้ามาให้คนดูนะคะ มาเห็นคนแล้วก็อยากเล่นนะคะ จอมซนสุดๆเลยค่ะนี่ เวลาไม่ได้ทำงานก็จะมีอาการแบบนี้นะคะนี่ บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นนะคะ ก็จะดีดหรือตกมันนะคะนี่ จักเพิ่นเอาพลังมาแต่ไส อีฉันละก็งึดหลาย พูดพูด แต่เวลาไปทำงานนางก็รู้ความนะ <laughs> รู้ยะเรื่องหมดทุกอย่าง เวลาอยู่บ้านก็อีกแบบนะคะ คนไม่ค่อยจะดื้อก็เล่นจะประมาณนี้แหละค่ะ เห็นเพื่อนก็เดินเที่ยวนะคะนี่ ก็จะมีอาการอีกแบบ ได้ยินบอกเพิ่นบอกให้ใส่ชุดนักเรียนว่าซั่น เอาเอาเอา <laughs> ไล่น้องหมา อย่ามาใกล้คนหล่อเด้อน้องหมาเอ้ยไล่อย่างเดียวเด้อค่ะนี่ ต้นเต่าล้างนะคะเอาของพ่อสินทรัพย์มานะคะต้นเต่าล้าง กินแล้วนะคะนี่ หนูเล่นคนเดียวก็เฟี้ยวนะครับหนุกหนุกดีเลย แม่เห็นลูกชายนิ่งนะคะวันนี้ไม่นิ่งแล้วค่ะนี่ คนเดิมกลับมาแล้ว หันแต่ตูดไม่เบิ่งเถอะเนาะนี่ หน้ารอๆคือบ่หันไม่เบิ่งแน่ แดดก็อุ่นๆนะคะนี่อากาศก็หนาวนะ แดดคอกก็ส่องน้องนโมนะคะนี่ ทำให้ร่างกายอุ่นขึ้นมานะคะนี่ จะเป่าเอาอย่างนะ โยนไปแล้วก็จะเอามาคืนกัน โอ้โหโอ้โห ดูนะ ไม่ให้ใส่ได้ไงคะกำไรนี่ แม่จ๋าเอ้ยนางสนซะเหลือเกินนะ สนตามวัยนะคะ ปากขาบไว้นี่ ดูนะคะนี่ไม่ให้ใส่ได้ไงคะโอ้ย แม่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะคะนี่ ลูกฉันไม่ดื้อจริงๆเลยค่ะ นางก็จะประมาณนี้นะคะนี่ เอา นี่ ง่ากะสิกระเด็นอีกแล้วนี่ นี่เก็บบ่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคะแนนนะคะโอ้โหดูนะคะ ขนาดใส่กำไลนะคะ ชูยกล้อได้เลยนี่ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า